เป็นธรรมจารีบุคคล คืออุทิศชีวิตถวายแล้วซึ่งอกไว้ในพระศาสนา ถึงแม้จะเป็นภิกษุณีก็มีความประพฤติปฏิบัติบ่ต่างจากภิกษุ อมตะวาจาที่เปิ้นสอนลูกศิษย์ว่า เวลาเนี้ยเปิ้นป่วย คนไข้คนป่วยทั้งหลายส่วนมากก็ปรารถนาจะให้หาย แต่จะให้หายอย่างโรคเปิ้นมันถึงหายแล้วมันคือตายอย่างเดียว ตายอย่างเดียวเปิ้นก็ใช้คำสอนที่พระพุทธเจ้าไปสอนพระสาวก นำมาพินิจพิจารณา เช่นสอนให้นึกถึงมรณสติ นึกถึงความตายบ่ต้องกลัว นึกถึงว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเน่า เป็นอสุภะ เป็นของบ่จีรังยั่งยืน ปรากฏให้เห็นณเวลานี้คือความเสื่อมสิ้นไป เพื่อถอนจิตถอนใจบ่ให้ผูกพันกับสังขารร่างกาย นี่คือลักษณะของผู้มีปัญญา
ปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สาธุสาธุสาธุ
อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังวุปสโมสุโข จันโทปนรโสยะถามะนิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย
เววัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สาธุสาธุสาธุ
นันทญาณี มหาเถ รี ภิกขุ ณีพุทธสาวิกา พระมหาเถรี นามว่านันทญาณี ผู้เป็นสตรีเห็นภัยในวัฏฏะ ผู้เป็นพุทธสาวิกา ผู้ถึงพร้อมด้วยธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้เจริญรอยตามเส้นทางพระพุทธองค์ ข้าพเจ้าเมื่อระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระอาจารย์ภิกษุณีนันทญาณี จะขอบูชาพระอาจารย์ด้วยธรรม ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า สาธุ